เริ่มโปรเจกต์ใหม่กับการสานฝันวัยเด็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะฮะต้นคลิปลองทายดูเล่นๆก็ได้นะครับว่าผมจะทำอะไรกับโปรเจกต์ใหม่นี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มงานกันนะครับเราขอเคลียร์เครื่องไม้เครื่องมือของเราก่อนนะครับพวกเครื่องเสียงอะไรพวกนี้เนาะก็ตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะครับยังไม่ได้เก็บเลยนะวันนี้ก็ขอโอกาสเก็บสักหน่อยหนึ่งนะครับในส่วนของหญ้าที่เราปลูกไว้นะครับไม่ได้ปุ๋ยเลยนะฮะวันนี้ก็ขอมาหว่านปุ๋ยสักนิดนึงครับผมใช้ปุ๋ยสองสูตรมาผสมกันนะครับคือ
เริ่ม
สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ กับ สิบห้า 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 นะฮะหว่านปุ๋ยเสร็จก็รดน้ำอะไรทั่วๆไปนะครับขอแวะมาดูเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยบ้างนะครับหลายๆคนคิดถึงแล้วนะฮะอาหารโปรดปรานของเขาก็คงเป็นกล้วยสุกเหมือนเช่นเดิมนะครับตัวนี้ชื่อว่าเนื้อเปื่อยนะครับแต่หาเนื้อตุ๋นไม่เจอครับสงสัยไปกินหญ้าที่ไหนก็ไม่รู้ก็ถือว่าเขาเติบโตได้ไวเหมือนกันนะครับมีเขางอกออกมาแล้วนะเมื่อเราใช้เวลาเก็บกวาดพวกอะไรต่างๆนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งวันกันเลยนะครับผมก็หันไปมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังนะครับว่าเราจะทำโปรเจกต์ใหม่อะไรดีนะครับตอนแรกผมกะชวนพี่ไก่ทำชิงช้าสวรรค์ของเราให้เสร็จนะครับผมเห็นว่าชิงช้าตรงจุดนี้ไม่ง่ายไปนะครับก็เลยหาโปรเจกต์ใหม่ทำกันดีกว่านะที่ผมคิดไว้ในปีนี้นะครับชีวิตไม่ตกต่ำแน่นอนนะผมได้มองของเสาชิงช้าของผมแล้วมันค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ได้มองแล้วก็แวบขึ้นมาในหัวเลยครับตอนเด็กๆผมอยากมีหอคอยมากๆอันนี้เป็นแบบแรกที่ผมอยากได้นะครับคือเป็นหอคอยแล้วก็เดินขึ้นไปนะครับสูงของหอคอยที่ผมต้องการคือ
แล้วก็ เมื่อ ใน แต่ผม โปรเจกต์ ซึ่ง แล้วผม อันนี้ ความ
สิบสองถึงสิบห้า เมตรนะครับแต่เนื่องด้วยโปรเจกต์นี้นะครับผมต้องการทำให้ไวที่สุดนะครับอยากให้เสร็จก่อนวันเด็กที่จะถึงนี้ภายอีกห้าวันข้างหน้าเนี่ยก็เลยตัดสินใจคุยกันใหม่นะครับทำรูปแบบใหม่ฮะแต่คอนเซปต์ในการสานฝันวัยเด็กของผมก็ยังคงเช่นเดิมนะครับนั่นก็คือหอคอยฮะแต่แค่ว่ารูปแบบหอคอยของเราต้องแตกต่างออกไปนะครับทำการคุยกันได้ที่กับพี่ไก่แล้วนะครับว่าผมต้องการแบบเราก็เริ่มทำโครงสร้างครับวัดขนาดสัดส่วนที่เราต้องการนะครับสูงที่ผมต้องการก็ยังคงเดิมครับสิบสอง
ผม เรา เพียง เมื่อ ไหน ความ
เมตรนะในเรื่องของความกว้างอะไรพวกนี้ครับความลึกความกว้างอะไรพวกนี้มันก็ต้องมาวัดดูอีกทีนึงครับว่ามันสะสมสัดส่วนไหมจะล้มจะเอียงไหมนะฮะหอคอยที่เราจะทำกันอยู่ในขณะนี้นะครับเราจะใช้วัสดุอยู่สองอย่างนะครับนั่นคือโครงเหล็กกับไม้ครับเนื่องด้วยความสูงของหอคอยของเรานะครับมันค่อนข้างจะมีเออความสูงมากนะครับเราก็เลยต้องแบบวัดกันดีๆหน่อยอย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับชีวิตไม่ตกต่ำแน่นอนฮะงานนี้น้องๆเด็กๆและทีมงานของเรานะครับก็มากันเพียบพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะขุดหลุมกันแล้วหอคอยของเราในครั้งนี้นะครับผมต้องการให้เสร็จภายในห้าวันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับใครที่ติดตามผมอยู่แล้วเนี่ยผมกะอะไรไม่เคยได้เลยนะครับก็อีกเรื่องนึงที่เจอกันประจำนะครับแบบแผนนั่นเองครับผมจะชอบเปลี่ยนแบบแผนไปเรื่อยๆนะเวลาเราสร้างหรือทำอะไรสักอย่างพอมันมีเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาความคิดมันจะมาต่อยอดของมันเองต่อไปรวมไปถึงหลักๆแล้วก็เป็นเรื่องของคอมเมนต์นะครับบอกว่าพี่ทำแบบนี้ดีกว่าแบบนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เราตั้งเป้าไว้ส่วนใหญ่นะครับมันก็จะเลยเถิดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้และที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเราก็ต้องเร่งขุดหลุมกันก่อนนะครับถือว่าโชคดีนะครับเรามาทำตรงเออที่มีร่มเงานะครับไม่งั้นร้อนน่าดูนะครับที่เราต้องขุดภายในวันนี้นะครับมีประมาณทั้งหมด
แต่ หอ แต่ก็ ก็อย่าง น้อง หอ แล้วก็ คือเวลา รวมไป งานที่ หลุม
สิบแปดถึงยี่สิบ หลุมฮะหลายๆคนก็คงจะงงนะครับจริงๆหอคอยตรงๆขึ้นไปมันก็แค่สี่หลุมเท่านั้นใช่ไหมครับแต่หอคอยของพวกเรานะครับมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะครับเอาอีกแล้วครับไอช่องนี้ไอช่องทำไปเรื่อยไม่มีสาระเนี่ยมีอะไรให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลานะครับก็ขุดหลุมเป็นตัว
แล้ว
L ซะขนาดนั้นมันจะออกมาเป็นหอคอยยังไงก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับนึกภาพไม่ออกนะว่าหอคอยจะออกมาเป็นยังไงนะครับเหมือนผมก็เช่นกันครับเช้าทำเที่ยงพักบ่ายต่อเย็นผมลงคลิปให้แบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับเป็นเวลาหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะฮะแต่ถ้าใครเงาๆนะครับอยากดูคลิปเพิ่มเติมครับอีกช่องหนึ่งผมเปิดให้แล้วนะครับคือลงแบบสินค้ารีวิวอะไรเงี้ยช่องนั้นอย่างน้อยผมจะลงให้วันละสองคลิปนะครับตอนนี้กำลังหัดแบบรีวิวสินค้าอยู่นะครับถ้าผมเก่งๆแล้วนะครับผมลงให้วันละสิบคลิปยังได้เลยนะฮะยังไงก็ฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ทุก